สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีสินค้าใหม่นะครับ เป็นมีดปังตอนะครับของลุงเหรียญนะครับ มีดปังตอก็จะใบใหญ่กว่า ใบจอบหมุนที่เคยเอามาขายของช่างทำนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเหล็กแหนบนะครับ เป็นเหล็กแหนบนะครับ ใบเปล่านะครับ ใบเปล่าอยู่ที่300 บาทนะครับ300 บาท แบบใส่ด้ามนี่350 บาทนะครับ350 บาท แบ่งราคาถูกๆไปเลยนะครับ ปีใหม่ที่ผ่านมาในเงินคงจะหมดกันนะครับ เลยเอาของถูกๆมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูใบเปล่าที่ราคา300 บาทกันนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ จะไล่เลี่ยกันทั้งหมดนะครับ ความยาวของใบมีดจะอยู่ที่7 นิ้วนะครับ7 นิ้วนะครับ ใบกว้าง3 นิ้วครับใบกว้าง3 นิ้ว สันนี่หนาเลยนะครับ ประมาณ6 มิลนะครับ น้ำหนักดีเลยนะครับ สับกระดูกไก่กระดูกหมู กระดูกข้อ สบายมากเลยนะครับ นี่ครับ หรือจะฟันไม้ก็พอดีมือเหมือนกันนะครับ ฟันไม้ได้นะครับ นี่แบบใส่ด้าม นะครับ เห็นไหมครับ ใบใหญ่ดีนะครับ ใส่ด้ามนี่350 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกมากนะครับ ถูกมาก ชุดนี้ผมเอามาแค่10 เล่มนะครับ แบบ ใบเปล่าอยู่ตรงนู้นนะครับ ใบเปล่ามีอยู่5 ใบนะครับ แล้วก็แบบใส่ด้ามมีอยู่5 เล่มนะครับ นี่ปังตอนะครับ น้ำหนักกำลังดีเลยนะครับ ใบยาว7 นิ้วนะครับ ใบกว้าง3 นิ้วเห็นไหมครับ7 นิ้วนะครับ ใบกว้าง3 นิ้วนะครับ เหล็กแหนบแท้นะครับ นี่ติดตรงนี้ครับลุงเหรียญนะครับเหรียญ ตราเหรียญนะครับ มีแค่10 เล่มนะครับ ใครสนใจก็รีบทักมาได้เลยครับใบเปล่ามีอยู่5 ใบนะครับใบละ300 บาทนะครับ แบบใส่ด้ามมีอยู่5 เล่มเหมือนกันครับ350 บาทนะครับทุกราคาพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ย้ำนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับสบายใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวมีดปังตอเป็นแค่นี้ครับสวัสดีครับ